มุมเนี้ยมุมโปรดของพ่ออีกแน่นอนบอกเลย
อ่าเออพ่อนั่งเฮ้ย
นั่ง
พ่อเข้าไปอยู่นั่งแล้วดูแบบว่าดูเย็นสบายดูสดชื่น
นะ อ่าเห็นไหมเวลาใครเข้าบ้านมาเนี่ยสมมุติมีโจรเข้าบ้านเดินเหยียบหิน อ่า
รู้เลย
มีคนมา
โจร
โจรใช่
โจรลื่นหัว
โจรลื่นล้มหัวแตก
หัวแตก
เพราะว่า <laughs> กูนั่นแหละ มึงดูแม่งทำดู ว้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
สวัสดีครับนี่คือต่างหูตัวใหม่
เดินไปไหนใครก็ต้องมอง
ใช่
จะบ้าเหรือไม่ใช่เอาไปเก็บวันนี้นะคะบอกเลยว่าเราสองคนนะคะจะทำความดีอีกแล้ว ไม่อยากทำเหรอ
ข้างบนมันหนาวสวงสวรรค์คนมันเหงามันไม่มีใครอยู่
ไม่มีเพื่อน
ในนรกเอาหูปาร์ตี้ให้ฮึมฮึมฮึม
งั้นงั้นเราเราลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่า
ใช่ลงนรกป่า
อ้าว แล้วบอกกูว่าคนดีทำไมวันนี้ลงมาเจอกันนะ
ต้องบอกเลยว่านะคะทุกวันถึงบ้านเนี่ยพ่อเนี่ยเขาจะมานั่งจิบกาแฟ
ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้ว
อะยังไง
กาแฟเตาถ่านไง
เอ้ยเดี๋ยวนี้พ่อ
มันไม่มีที่กิน
กินทุกวัน
ก็ต้องมานั่งตรงนี้
แม่เมื่ออยู่มานั่งโอ้พักผ่อนหย่อน่ใจแล้วดูสิมันไม่สดชื่น
ใช อ่า ดูสิเนี่ย
ฮวงจุ้ยในการ
ห่วงซุยแม่ด
ไม่ใช่ฮวงจุ้
ี <laughs> อ๋อ
ย หมายความว่าทำให้แบบว่ารู้สึกสดชื่นเนี่ยเราต้องมีดิน
เอ อ น้ำ
น้ำ
ลม
ลม
ไฟโอ้
ไม่ใช่มีหินมีน้ำเนี่ยทำให้แร่ธาตุในร่างกายของเราเนี่ย
หยินหยาง
มัน สมดุล
เออ
จะทำให้พ่อเนี่ยชีวิตยืนยาว
โอ้โห
นับพันพัน
แค่นี้กูก็รำคาญจะแย่แล้วมึงย้ายเขายาวขนาดไหน
จะบ้าเหรอต้องอยู่กับลูกหลานเนี่ยไปยืนยาวดังนั้นเราก็เลยจะมาทำความดีนะคะจัดสวนมุมพักผ่อนหย่อนใจมุมจิบกาแฟให้พ่อกันเอาเป็นว่าลุยเลยดีกว่าค่ะตอนนี้ซื้อหินซื้อดอกไม้
อ๋อ เออ อ่ะ จัดเลยวันนี้ โอ้โหลงทุนอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้าพ่อไม่ถูกใจนะ
ซื้อ วันนี้ เฮ้ยตัวพูดคำนี้ได้ไง
ก็กูทำอะไรไม่เคยถูกใจก็สักอย่าง
เราทำพ่อถูกใจทุกอย่าง
เหรอ
ไม่มีด่าเลย
โอ้
วันนี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งวัน
ลองไปดูกันดีกว่าว่าพ่อจะถูกใจไหม
เออ
กับการทำความดีในครั้งนี้ครับรับรองว่าเป็นงานสร้างอย่างแน่นอนไม่ใช่งานเสือก
ไปเลยดีกว่าลุย
ไป
มา
อ่ะ
ตอนนี้น้าออนโอ้โหดูสิ
จะทำอะไร เห็นไหมดูนะออนเฮ้ยโอ้นะออนเขามีการไล่ระดับเว้ยไล่ระดับ
เออ layer layer บนล่างซ้ายขวาหน้าหลัง
อ๋อ เออ
ต่อไปพ่อมานั่งตรงนี้ปุ๊บสดชื่นทันที
เออสกซึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยงหินเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เหรอไหนไหนดูดิดูดิดูดิ
อ่า
ไหนมันคืออะไรอ่ะ ทำไมมันเลื้อยอย่างนั้นอ่ะ
นี่คือ เราต้องสะบัดมันก่อน
โอ้
แล้วเราจะจัดทรงมันนะครับ เราก็จะโค้งไปโค้งมาแบบนี้
อ๋อเหรอ
สามารถจัดสวดทรงได้เลย
อ๋อแล้วก็ปักกันเหรอ
ใช่แล้วก็เอาหินโรยไปในนี้
อ๋อ
เป็นยังไงเนี่ยนี่
อืม
ตะปู
โอ้โห
ตอกลงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อันนั้นมันที่ตีนะแข้งเขา
อย่าบอกเขาสิ
<laughs> แม่งฉลาดเนาะแม่งไปหาไม้ไผ่มาเหมือนแม่งอยู่ในป่าในดงอ่ะ เฮียค้อนแม่งหยิบง่ายกว่าอีกแม่งหาไม้ไผ่อ่ะ เดือยอ่ะ
อ่านี่เราก็เรียงไปเลยค่ะตามสวดทรง
อ้าว time-lapse
ไหนยังไง
นี่ไงรางเราเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ
เราเป็นคนมีรางแล้วน่าน่าจะเป็นรางดี
เออ ลางดีแน่นอนเพราะเราทำความดีไม่ดีได้ไงล่ะ
ใช่ ถูกต้อง งั้นโรยหินเลยสิครับ
โรยหินลงไป โอ้โห ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาเลย
แน่นอนนี่
โรยหินลงไปเอ้ยเดี๋ยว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 ตัว โรยออกมาทำไมนี่
นี่ไงแอฟแตก
อะไร บ้าลูกก็เดินล้มหัวขมำ
สวยงามเห็นไหม เห็นไหมสวยงาม
โยชิ แอปแตกด้วยหัวจะแตกด้วยแหละลูกเริ่มโยนแล้วตัว เดี๋ยวเขาให้เทในกล่องในรางอันนู้น
ปั๊บนี่
เฮ้ยตัว อะไรของตัวเนี่ยพอแล้วพอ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 
ถูกเชื่อมไงเห็นป่ะสวยงามเห็นป่ะเป็นแนวมาเห็นป่ะธรรมชาติ ไม่วางอย่างนั้นมันก็เหมือนสรรสร้างไม่ได้
ธรรมชาติ อันนี้มันออกแนวเลอะเทอะ
เฮ้ย
เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนยังไงก็ไม่รู้
ธรรมชาตินะธรรมชาตินะ ธรรมชาติเขาเลอะเทอะไป ธรรมชาติเขาสรรสร้าง
ตกมันจะไหลปก
เห็นไหม
เฮ้ย
ลูกเข้าใจ
โยชิยังไงนะลูก
เป็นน้ำตกไหลออกไปอ่ะ
เอ อ
ได้เชื้อพ่อมึงมาเยอะนะเนี่ย
ใครสั่งใครสอนให้เป็นอย่างเนี้ย
เป็นไง
อ่ะ
แล้วถ้ากล่องเดินมาลื่นหัวล้มทำไงลูก
หัวล้มมาหัวแตก ไม่ลื่นเห็นไหมเห็นไหมลูกกูยังเดินให้ดูเลยไม่ลื่นคุณอย่าคิดไปเองว่ามันจะลื่นล้มหัวแตก
ไม่ลื่น อ่า
เด็กสองขวบครึ่งยังเดินไม่ล้ม
อ่า
ใครเดินล้มก็โง่แล้ว
โยชิ
ล้มไหม
พ่อโง่มากเลยลูกพ่อล้ม
ใครเดินล้มก็โง่แล้ว ป่ะเดี๋ยวดูตอนเสร็จเลยป่ะ
พ่อจะต้อง
พ่อพ่อไม่ลื่นหรอกคนลื่นมีแต่คนโง่
ตัว ตอนนี้คือมันสวยมากเลยนะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ดูขาดขาดอะไรไปสักอย่าง
ขาดอะไรอีกล่ะก็ครบแล้วนี่
น่าจะมีอะไรที่แบบเป็นปูนปั้นเป็นหินเป็นอ่ะ นั่นไงรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ต้องเอาไก่ชุดละสามหมื่นของพ่อมาตั้งจะได้ดูมีมูลค่า
เอาอีกแล้วเหรอพ่อเขาสั่งห้ามตัวไปหยิบนี่
ห้ามมากๆก็ขายแดกขิบกูไปหาของมาใส่ดีกว่า เออนี่ไง ขู่ไปปั๊บเลย
อีตัวนี้ชื่ออะไรนะตัว
ฮะไอ้โต้งไงโต้งไง
ตัวนี้ โต้งไอ้โต้งเอาไปอีโต้ง
เออ นี่คือไอ้โต้ง
โต้งหนึ่งตัว รับรองว่าพ่อจิบกาแฟตอนเช้าเนี่ยจะต้อง
มันจะมีเสียงไก่ขันไง
เหรอ
เออแล้วก็อะไรอีกดีนี่ไงเด็กเหี้ยนี่ไง
เฮ้ย
เด็กเหี้ยไปเกาะต้นไม้ เด็กเหี้ย เด็กเหี้ยไปเกาะต้นไม้นี่ชื่อว่าเด็กเหี้ยนะครับนี่ชื่อเด็กเหี้ย
เขาออกจะน่ารักเรียกเอาจะเสียเลย
ชื่อน่ารักวะ ไอเด็กเหี้ยไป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 
นี่นะคะได้มาแล้วสองตัว
นี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
เอาไปให้หมดเลยปะ
นี่
โหทำไมพ่อมีเยอะจังอันนี้มันคือตัวอะไรตัว นี่คือตัวอะไร
นี่ก็คือคนบ้าไง
คนบ้า
นี่คือคนบ้าคนดีคงไม่ทำท่านี้หรอกหน้าตาแบบใส่สูทใส่ใส่ชุด
แล้วทำไมพ่อเขามีเยอะจังอะมีเป็นโหลๆเลย
มันมีหลายท่าหรือเปล่าหรือว่าท่าเดียวกันเหรอ
ท่าเดียวกันหมดเลยบล็อกเดียวกัน
เหรอ
สงสัยพ่อไปเหมามา
ขโมยขโมย
อ่ะ เฮ้ย หยิบมา
พอ พอ พัดลมพัดลม
เอาพัดลมไปทำไม
เอ้าพ่อนั่งแล้วร้อนทำไง
แล้วมันใช้ได้ไหมน่ะ
อืมเอาไปก่อนใช้ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
โอเคไปแล้ว
ไปเร็วช่วยพ่อหน่อยเร็ว ช่วยพ่อหน่อยเร็วทางนี้เร็ว เร็ว เร็ว
อ่ะให้พี่ยิ้มจัดวางเลยว่าน้อง
ไอ้ต้งออกก่อนไอ้ต้ง
พ่อพ่อมดมด
ใช่มด นี่
โต้งโต้งต้องอยู่ไหนโต้งต้องอยู่ไหน
นี่ไงไอ้โต้งอย่างนี้
อ๋ออยู่มุมเลย
ไอ้โต้ง
เฮ้ยดูมีชีวิต
ดูดีดูดี
พัดลม พัดลมวางตรงนั้น
อ่ะเป่าไงเวลากินกาแฟไง
อ๋อแล้วก็
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ย
ไอเด็กเงี้ยไว้ไหน
เด็กเหี้ยวาง
<laughs> เดี๋ยว
ไอเด็กเหี้ยวางพื้น
ตัว
อ้าวทำไมมันมีมดอ่ะ เด็กเหี้ยต้องวางกับพื้นเนี่ย
เอาไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เออเห็นไหมนอนกระเด้าดินไปเรื่อยเด็กเหี้ย
จริงเหรอ เอาไว้ตรงเนี้ย
อ่ะ
เหมือนอารมณ์ว่าจะวางตรงไหนก็วางอ่ะ
มันคืองานศิลปะศิลปะมีถูกไม่ผิดเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดแต่อุปกรณ์ของศิลปะไม่มีผิดแพงชิบหาย งงงงงง
อะไรของมันวะเรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้เรารู้สึกว่าทำความดีได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอพ่อมานะคะแล้วรอความชมจากพ่อเลย
ใช่ ธรรมดา
ตัวนั่งพักผ่อนเนี่ยนั่งรอนั่งรอเลยินั่งรอเลยเดี๋ยวพ่อมานะคะรับรองคำชมเต็ม
ช วๆ
Meanwhile, in our universe.
ฮะ กงกงมาแล้วไปตามกงมาจากไหนอ่ะ
ที่ตรงนี้
นี่คือมุมใหม่ของพ่อพ่อไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจพ่อจะต้องย้ายจากตรงโน้นเพราะตรงนั้นยิ้มยืดแล้วไงมันเป็นร้านขายสติกเกอร์พ่อมานั่งตรงนี้แทน จิบกาแฟทุกเช้าสบายดีไหม
ไหนตัวไป present ให้พ่อฟังหน่อยพ่ออาจจะงงๆ
พ่องง
รู้สึก ทำไมพ่อทำหน้างงๆเดี๋ยวโยชิเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่ออธิบายให้อากงฟังก่อน
พ่อไม่ต้องงงตรงนี้มันเป็นหินน้ำตกนั่งหน้าบ้านอาจจะร้อน นี่เอาหินจากน้ำตกมาเนี่ยมีความหนักแน่นความเย็นอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อนาบหลังดูนี่เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบแล้วที่วางออกมาอย่างนี้นี่นี่เห็นไหมนี่ให้มันปวดประจบกับตรงนู้นนะเหมือนเส้นในเส้นโลหิตเส้นโลหิต
เฮ้ย
ไหลปิ๊บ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  นู่นลงท่อน้ำ
ตอนนี้พ่ออึ้งไปแล้ว
ปั๊บ นี่ เห็นไหมเวลาใครเข้าบ้านมาเนี่ยสมมุติมีโจรเข้าบ้านเดินเหยียบหิน อ่ ไอสัตว์มีคนมาจับได้กล้องวงจรปิดไม่ต้องเดินเหยียบหินร้องร้องจริงๆร้องเพอเผลอเพอเผลอลื่น
รู้เลย แล้วแล้ว ลื่น
ลื่นหัวฟาด
อ้าว
จับโจรได้ด้วย
ส่งตำรวจเลย
เห็นไหม
ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
โจร
โจรใช่
โจรลื่นหัว
โจรลื่นล้มหัวแตก
หัวแตก
เพราะว่า
โอ้นั่นแหละไอ้สัตว์ มึงดูแม่งทำดูมึงจะออกมาทำส้นตีนอะไรเนี่ยเหรอ
นี่มันบ้านของเราเราทำเอง
พ่อเป็นฮีโร่ไง
ใครลื่นล้มก็บ้าแล้ว
พ่อพ่อพ่อเป็นฮีโร่
ไอ้ยิ้มเว้ย
ชอบพ่อเป็นฮีโร่เห็นไหมลูกยังบอกเลยผมเป็นฮีโร่
แล้วมีมุมอื่นไหมโชว์พ่อหน่อย
นี่มานั่งที่นี่นี่พ่อมานั่งนี่มานั่งนี่ มุมเนี้ยมุมโปรดของพ่ออีกแน่นอนบอกเลย
อ่า เออ พ่อนั่ง เฮ้ย
นั่ง
พ่อเข้าไปอยู่นั่งแล้วดูแบบว่าดูเย็นสบาย
นะ
ดูสดชื่น
อ่าเห็นไหมดูมีความสุขหน้าตานี่ผ่องใสอ่ะน้ำแข็งขึ้นอ่ะจีนจะกินน้ำแข็งขึ้นเห็นไหมเย็นเลย
ใช่
ชอบไหมชอบไหมสุขใจนี่เห็นไหม
ก็บอกแล้วมึงก็นอนให้มันเยอะๆหน่อย
นี่ทำเพื่อพ่อเลยนะนี่ตุ๊กตาอะไรนี่เห็นไหมเนี่ยตุ๊กตาหอบเงินหอบทองเห็นไหม
รู้รู้ แล้ว
พ่อจะมีเงินมีทองขึ้นมาอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่จะมีที่เก็บหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เออเนี่ยไอ้สองตัวต้องใช้เยอะด้วยเออตอนนี้มีสองร้อยไหมเอาค่าหินคืนก่อน
ซูเปอร์แมน
กรรมของกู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 
พ่อหน้าตาเหนื่อยมากเลย
อะเห็นไหมนี่ตั้งแต่มีหินหมาไม่กล้าเข้าเลยเห็นไหมกันหมานะโอ้โหแม่แม่ชอบตายเลยแม่ชอบตายเลย
เออ เออหมาไม่กล้าเข้าอ่ะตัว
หมาไม่ข้ามหินนะพ่อ เออ เถอะ
ยิ้มนอนให้เยอะลูก
เอาเถอะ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 
นอนให้เยอะๆหน่อยลูก
ดูแม่
แล้วมึงพยายาม
นี่ประสบความสำเร็จมากเลย
มึงพยายามหน่อยนะไอเดียมึงอ่ะ ไม่ต้องเกิดบ่อยเนี่ย
เพราะมันมีใครทำไหมนี่ปรากฏการณ์ใหม่เลยนะหมาไม่ข้ามหินพ่อนี่ดูดิเรา
ไอ้โบ
เฮ้ยเราทำหินขาย
พรุ่งนี้นะ
เอาพ่อ
มึงพามัน ตื่นเช้าหน่อย
ไปไหนพ่อ ตื่นเช้าไปไหนพ่อทำบุญ
พาไปวัดรดน้ำมนต์หน่อย
อ๋อ ทำบุญ เพราะว่า
แม่ดู
สงสัยสงสัยจะแบบ หนัก
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ดูสิคนจะทำความดีก็มากัดขาจะแจ้งเกิดที่อำเภอซะหน่อยว้ายพาไปวัดซะแล้ว
เออเดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อย กูกลัวคนอื่นจะเหนื่อยไอ้สัตว์ มึงอะแม่ขยันทำดูดิเนี่ยโอ้โห แล้วเดี๋ยวมึงเก็บไปเนี่ย
คิดจะเก็บอีกเหรอเนี่ยทำขนาดนี้เก็บเสียความรู้สึกแล้วหมาไม่เข้าดูดิดูสิ
กู
ดูหมานอนเนี่ยรอเข้าบ้านกันทั้งนั้นน่ะ
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
เอาอะดูดิอะดูเอา นี่คือเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆนี่คือเรื่องจริงครับน้องๆ
เอ อ ง่วงก็ไปนอนมั้งไม่ต้องขยันมาก
พ่อยังไม่ทันได้ดูดอกไม้เลยอะตัว
เชื่อไหมวะอ่ะอ่ะพ่อดูดอกไม้ไหมหรือว่าหมาแพ้กินดอกไม้ มันเลยไม่เข้าบ้านไป สุดยอดประทับใจพ่อชอบใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกจะล้มแล้ว
นี่อย่าเอาออกนะลูกนะเดี๋ยวหมาเข้าบ้านรู้เปล่า
แล้วรีบเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลานจะล้ม ไอ้สัตว์เดี๋ยวหลานล้มแล้วมึงเป็นเรื่อง
ไม่ล้มไม่ล้มโยชิล้มไหม มาโยชิทำให้ดู
เดี๋ยวถ้าหลานล้มแล้วมึงจะโดน
แน่เห็นไหมเห็นไหมไม่ล้มโอ้โห ดูล้มไหม ไม่ล้มมีใครล้มโธ่ใครล้มก็โง่แล้ว โง่แล้วโง่แล้ว
เที่ยวมาห่างมา โอ้โหโอ้ยกูเหนื่อยกับมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพอแล้วพอพอพอกูจะไปพักผ่อนกู เหี้ย
มึงมันโง่มึงรู้ไหมไอ้เหี้ย
แม่ แม่มาดูดิหมาไม่ข้ามหิน
ดูดิไม่มาจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมไม่กล้าเข้าดูดิ
เอ้ยทำไมมันไม่เข้าอ่ะ
บอกแล้วว่ามันเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นี่ตั้งแต่ยังทำหินแบบนี้หมาไม่ข้ามเข้ามาเลยแม่ไม่ต้องไล่หมาอีกต่อไปแล้ว
ไม่ไล่อะไรอะเนี่ยไล่ลูกมึงเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
กันหมา
กันหมาอะไรอะมึงนี่มันยิ่งกว่าเด็กๆอีกนะเนี่ยดูดิ
เอา
เยี่ยม
ฮะ
หินศักดิ์สิทธิ์แล้วมีอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างหินมั้ง
อะไร
ยิ่งกว่าลูกมึง
ทำไม
กูจะหามากันมึงไม่ให้เข้าใกล้กูไอ้สัตว์ มึงอะอย่าเข้าใกล้กูบ่อย
โยชิยังไม่ล้มเลย
เอาเป็นว่าแม่ภูมิใจหรือเปล่าแม่ชมยิ้มหน่อย
หมา
มันเกิน
อ้าวเหรอ
มันจะภูมิตรงไหนวะมึงทำอะไรวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กันหมาไง
ว่าเดี๋ยวลูกมึงอะล้มเนี่ย
ไม่ล้มใครล้มก็โง่แล้ว
ไม่มีทางอะ มึงคนเดียวได้ไหม
เอาอีกเหรอจะล้มอีกเหรอวันนี้สองรอบแล้วฮากระจายไปแล้วพอ
ไปเอาไงดีเราฮะ
เก็บสิยังจะพูดอีก
โอเคแล้วตรงกำลังโอเคแล้วเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก็น่าจะสวยแล้วเนาะ
ตัวแม่บ่นใหญ่เลย
ฮะ
อันเนี้ยมันยังดีหน่อยเอออันนี้มันน่าภูมิใจแต่เนี้ยเนี่ยมันไม่ได้เรื่องอะไรเนี่ยเอาหินเนี่ยมันโรยผิดที่แล้วเอาเก็บเข้าที่เดิมเก็บเข้าที่
อ่าอ่าเป็นไงเป็นไง
เนี่ยเวลาลุกใครมันจะโดน
เดิมเลย
ใครหัวชนก็โง่แล้วจะบ้า
โอ้ย
จะไปเค้มอีกไหม
เอาทุกมุกเอาทุกมุก
โอ้ยโอ้ยเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่าโอ้โห
โอ้แจ๋ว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 โอ้
เป่า อ๋อหลบหลบหลบ
โอ้โหดูลูกลูกจับให้โอ้โหลูกจับให้เป็นไง
หลบหลบ
โอ้ขอบคุณครับ
คือไม่ใช่อย่างนี้เขาจะปล่อยให้มันบวมอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยชั่ว
ปล่อยปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อย
อ่ะมา
ปล่อย
นี่เป็นกับการจัดสวนให้พ่อมึงก็ต้องดีใจ
เอาเป็นว่า
เฮ้ยแต่เราจัดจริงๆอันนี้เราจัดจริงๆดีแล้วเราไม่เกือบหรอก
มันมันเกือบดีแล้วทุกคนแต่ว่า มันเลยไปนู้นนิดเดียว
ไม่ไม่นิดนิดเดียว
เดี๋ยวเรากรอบแล้วมาไว้ที่เดิมมาแล้วกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI channel ด้วยนะคะคลิปนี้ก็อย่าคิดอะไรมากทุกคนเป็นกิจกรรมในครอบครัวเล็กๆน้อยๆเป็นการอัปเดตมุมสวยๆภายในบ้านมุมพักผ่อนนะคะเอาไว้ถ่ายคลิปนั่งพักผ่อนกันเวลาถ่ายคลิปเสร็จก็คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
สนุกสนุก ไว้ถ่ายคลิป
subscribe นะคะอย่าเอาไปหินไปโรยแบบนี้แบบพี่ยิ้มไม่ได้นะ
ได้ได้
เดี๋ยวเกิดลื่นล้มอะไรนะคะทุกคนพี่ยิ้มทำตลกตลกไปงั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครล้มก็โง่แล้ว
อย่าอย่าอย่าพอแล้วสองรอบแล้ว